สวัสดีครับ ขอบคุณนะฮะโชว์สุดพิเศษของเราขอเชิญน้องแม็กซ์นะฮะบนเวทีด้วยนะครับ เป็นนักแสดงรับเชิญอ่ะใส่ face shield กันหน่อยเนาะ
ครับ
นะฮะ โอเค ต้องบอกว่าโอ้โหสวยมากทั้งคู่เลยเอวกันนิดเดียวเองนะฮะ
ครับผม
น้องแม็กซ์ครับรู้สึกไงบ้างวันนี้ที่ได้มีโอกาสมาร่วมโชว์กับ ทางแต้วแล้วก็มิวด้วย
ตื่นเต้นมากเลยนะครับพี่คือพี่นี่แถวหน้าของเมืองไทยเลยนะครับ ผมก็รู้สึกว่าแบบโห
อะไรฮะ
โหแถวหน้าของเมืองไทยเลยครับสำหรับผมอะ
ใช่
ใช่
แล้วเมื่อกี้เวลาเราเต้นเราคิดไหมฮะตื่นเต้นไหมฮะ
ก็ก็เซ็กซี่ดีครับเพราะว่า
หมายถึงตัวเราอะฮะไม่ใช่
ตาม branding ของ Build Me ครับผมใช่ครับ
ฮะ เออนะฮะแล้ววันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเวลาที่น้องแม็กซ์ได้มองผู้หญิงเนี่ยแม็กซ์มองตรงไหน
ครับ จริงๆแล้วผมชอบผู้หญิงที่ดูแลตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมรู้สึกว่าผู้หญิงที่มีทรวดทรงหรือเนี่ยคือเขาต้องผ่านการแบบคุมอาหารหรือว่าการออกกำลังกายเนี่ยก็คือมันก็ตอบโจทย์ว่าเขาดูแลตัวเองครับ
ใช่แล้ว แล้ววันนี้มีตัวช่วยดีๆด้วยเนาะ ไม่ไม่ต้องหนักมากนะฮะอ่ะอยากจะให้อวยพรทั้งสองสาวหน่อยทั้งแต้วและมิวตอนนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นพรีเซนเตอร์นะเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ด้วยเป็นผู้บริหารด้วย
โอ้เหรอครับขอให้ยอดขายถล่มทลายเลยนะครับพี่
ขอบคุณมากเลยค่ะ
แล้วก็ แล้วก็ขอให้สวยแบบนี้ตลอดไปครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณน้องแม็กซ์เช่นกันนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากๆครับที่ให้ให้โอกาสผมมาครับ
ครับผมอ่ะตอนนี้เดี๋ยวให้น้องแม็กซ์นะฮะไปจิบน้ำข้างล่างก่อนนะครับขอบคุณนะครับแม็กซ์
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณ
พักแป๊บนึง
ขอบคุณ
ครับ
เพราะว่าแม็กซ์น้ำหนักอยู่นะฮะอ่ะทีนี้คุยกับแต้วแล้วก็มิวหน่อย
นะคะ ค่ะพี่เอกกี้
ดูแลสุขภาพรูปร่างยังไงตอนนี้
โอ้ เริ่มจากใครก่อน
โอ้ แล้วแต่ <laughs> แต้ว
แต้วก่อนแล้วกันนะคะก็เอ่อถ้าใครติดตาม Instagram หรือว่าได้ follow กันนะคะ ก็จะเห็นว่าตอนนี้อินกับการออกกำลังกายมากๆ คือปกติเนี่ยต้องเป็นคน active อยู่แล้ว
ใช่
ชอบหานู่นหานี่ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอ่อออกกำลังกายด้วย
อ่า
แล้วก็ใส่ใจสุขภาพมากๆ คือถ้าใครรู้ก็จะรู้ว่าเป็นคนเลือกทานมากๆเพราะสำหรับแต้วแล้วเนี่ยแต้วคิดว่าการที่เราจะมีรูปร่างที่ดีเนี่ยมันไม่ใช่แค่การออกกำลังกายอย่างเดียว
ครับ อืม
แต่ว่าการเลือกทานเนี่ยเป็นอะไรที่มีเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้ เอ่อหุ่นของเราเนี่ยดูดีมากกว่าแบบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ถ้าเทียบกับการออกกำลังกายอะไรเงี้ย
อ่าฮะ ก็คือเลือกทานด้วยแล้วก็ออกกำลังกายด้วยควบคู่กันไป
ใช่ ควบคู่กันไปค่ะ และยิ่งแบบถ้าเรามีตัวช่วยที่ดีที่จะทำให้เอ่อรูปร่างของเราเนี่ยมีความกระชับมากยิ่งขึ้น
อืม
แล้วก็ปลอดภัยเนี่ยแต่ว่าก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีมากๆสำหรับคนที่ออกกำลังกายแบบเราด้วย
ซึ่งเดี๋ยววันนี้ได้คุยรายละเอียดแน่นอนสำหรับบิวมีเนาะอ่ะน้องมิวครับ
ค่ะสำหรับมิวก็ค่อนข้างจะตรงข้ามกับพี่แต้วเลย <laughs> เพราะอย่างมิวอะค่ะเป็นคนชิลๆสบายๆออกกำลังกายบ้างนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เป็นคนแบบ
อืม เออเออ
enjoy enjoy eating คือกิจกรรมส่วนใหญ่เวลาว่างก็จะหาร้านอร่อยๆไปนั่งทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นมิวก็เลยคิดว่าความสุขของมิวคือการทาน
จะ eating ครับ เออ
แต่มิวก็อยากมีหุ่นดีด้วย
นั่นไง
ใช่มิวก็เลยเหมือนแบบจะต้องหาอะไรที่มันแบบมาเป็นตัวช่วยในการที่แบบเรายังสามารถ enjoy eating ของเราได้อยู่ แล้วก็มีอันเนี้ยมาเสริมทำให้แบบ หุ่นเรายังดีอยู่ได้แล้วก็สุขภาพดีด้วยอะไม่ไม่อันตรายปลอดภัย
ซึ่งก็เจอแล้ว แล้วอะไรถึงทำให้ทั้งสองคนนี้จับมือเป็น partner กันทำธุรกิจร่วมกัน
เห็นที่เราขึ้นมาแบบนี้ได้ด้วย
เราขึ้นนี่ไงวิ่งอย่างนี้เลย
โอเคดีมาก
ใช่ ดีกว่ามา
ได้ไหม
ไม่งั้นเราจะคุยกันไม่ได้
ดีค่ะโอเคค่ะ
นะฮะอ่าโอเค
เยี่ยม
นะ อ่ะมาอะไรถึงเป็นเหตุผลที่ทำให้สองคนนี้จับมือเป็น partner กันร่วมกัน ในการทำผลิตภัณฑ์ Build Me
ก็มันเหมือนกับอย่างที่บอกเมื่อกี้คือเราพยายามจะหาตัวช่วยที่ที่ช่วยในการทำให้ไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันของเราเนี่ย
เออ เพราะทั้งคู่นี่คือไลฟ์สไตล์แตกต่างกันเลย
ค่อนข้างนะคะ
ใช่
เนาะ
ค่ะที่อย่างเมื่อกี้เล่าว่าแบบค่อนข้างจะต่างกันเนาะ
ก็คือแต้วอะตื่นตีห้าไปออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนตีห้าเบลก็ยังนอนอยู่เลย
ส่วนมิว มิวก็คือไม่สิบโมงยังไม่ตื่นจ้ะ
ใช่
ใช่ค่ะคือเรารู้สึกว่าไลฟ์สไตล์เราต่างกันแต่ว่าด้วยความเป็นผู้หญิงอะเนอะเราก็อยากหาอะไรที่จะมาตอบโจทย์ทั้งไลฟ์สไตล์ที่ต่างกันแบบนี้แล้วเราก็อยากจะแชร์สิ่งดีๆให้กับทุกๆคนด้วยมันก็เลยเริ่มต้นจากการพยายามค้นคว้าหาส่วนประกอบต่างๆที่จะมาเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตรงนี้ในการที่จะช่วยทำให้ผู้หญิงทุกคนเนี่ยครอบคลุมไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันแล้วก็ทำให้แบบสุขภาพดีด้วยแล้วก็ดูแลหุ่นได้ด้วย
ครับ อ่า
ใช่
ครับผมอ่ะมีมีเสริมไหม
ค่ะ
คือคือไม่ว่าไลฟ์สไตล์จะต่างกันแต่สิ่งที่แบบมิวว่าผู้หญิงหลายๆคนต้องการและรวมถึงมิวกับพี่แต้วด้วยก็คือหุ่นที่ดีและสุขภาพที่ดี
อืม
เพราะฉะนั้นมิวเลยคิดว่าเรามิวอยากจะให้แบบทุกคน enjoy กับสิ่งที่ตัวเองรักอะค่ะ
ใช่
เพียงแต่ว่าเรามีแบบตัวนี้มาเป็นตัวช่วยทำให้มันตอบโจทย์ในสิ่งที่เราต้องการก็คือสุขภาพดีด้วยแล้วก็หุ่นดีด้วย
ครับ แล้วทั้งสองคนแบ่งหน้าที่กันยังไงเพราะว่าไม่ใช่เป็นแค่พรีเซนเตอร์ไงเป็นทั้งผู้บริหารเจ้าของผลิตภัณฑ์ด้วยก็ต้องมีการแบ่งหน้าที่กันเธอทำนี้สิฉันทำนี้อย่างนี้
ใช่ เออจริงๆแล้วอ่ะหลักๆอ่ะเราก็จะแบบช่วยกันแล้วก็แชร์กันนั่นแหละค่ะแต่ว่าโดยหลักๆแล้วว่าอย่างมิวก็จะเป็นคนดูเรื่องแบบอย่างเรามีดรฟิลิปใช่ไหมคะเป็นผู้คิดค้นสูตรอันนี้ให้ใช่ค่ะเราก็จะมาดูว่าแบบมันต้องมีส่วนผสมอะไรบ้างแล้วเราก็จะเลือกส่วนผสมจากแบบที่มันดีที่สุดของแต่ละอย่างของในแต่ละประเทศมาค่ะอย่างเช่นสมมติว่าเรามีเอ่อ
ครับผู้เชี่ยวชาญ ครับ
ชาเขียว แล้วก็ดูแลชาเขียวประเทศไหน
อ่า
ดีที่สุดเราก็จะเลือกมาใส่ในบิวมีหรือเห็ดแชมปิญองเราก็จะดูแล
ก็เลือกมา
ว่าเห็ดแชมปิญองที่ไหนดีที่สุดแล้วก็มาใส่ในบิวมีคืออย่างส่วนผสมพวกนี้ค่ะสมมติเห็ดแชมปิญองอาจจะมีแบบเห็ดของฝรั่งเศสของที่นู่นของที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ดูอ่ะฝรั่งเศสดีสุดแล้วก็ของฝรั่งเศสมาใส่ในบิว
อืม ครับ
ใช่คือเราก็เลือกตั้งแต่ส่วนประกอบเนาะ
ใช่
แล้วก็ตั้งแต่แบบว่าจะไปผลิตที่ไหนรวมไปถึงการแบบดีไซน์ต่างๆหรือแม้แต่คอนเซปต์ของการแบบสื่อสารออกไปให้คนเข้าใจจุดยืนของ Build Me ก็ก็เป็นทุกๆอย่างเลยค่ะ
ครับแล้วทำกันเองทุกขั้นตอนหรือเปล่าหรือมีใครช่วยไหม
มีแน่นอนใช่คือเราก็เห็นตรงกันหลายๆอย่างทั้งเรื่องแบบโอเคเราอยากทำอะไรดีๆ
ครับ
ค่ะ
เราทำให้ทุกๆคนเนี่ยมีสุขภาพที่ดีมีหุ่นที่ดีนะคะแต่ว่าเราก็ต้องมีผู้เชี่ยวชาญที่เขาเรียกว่าเป็นแบบตัวแม่
อืม ตัวแม่เลย
ใช ก็คือพี่น้ำหวานนั่นเอง
งั้นเชิญพี่น้ำหวานพูดคุยมานะขอเชิญพี่น้ำหวานพัสวีครับบนเวทีครับผมต้องบอกว่าเป็นตัวแม่ของวงการผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเลยนะฮะ
ได้เลยค่ะ
พี่น้ำหวานก็จะคอยช่วยแนะนำช่วยไกด์อะไรต่างๆค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกมิวกับพี่แต้วเพิ่งจะแบบเริ่มมาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราต้องมีแบบคนช่วยแนะนำอะไรแบบนี้
ใช่ ถือว่าเป็น partner ที่แบบแข็งแรงมาก
ต้องค่ะ
ครับอ่ะให้คุณน้ำหวานนะฮะคุณน้ำหวานถือว่าเป็น partner แล้วก็เป็นที่ปรึกษาในการทำผลิตภัณฑ์บิวมีด้วยนะฮะอ่ะได้มาเจอมิวต้ายังไงได้ยังไงครับ
แนะนำส่วนผสมช่วยแนะนำสูตร พอเอ่อคุณหมอ confirm สูตรมาแล้วเนี่ย
ครับ
น้องแต้วกับน้องมิวก็มานั่งเลือกนั่งศึกษาส่วนผสมกัน ต้องเรียกว่าน้ำหวานเป็นเรือมากกว่าค่ะพาน้องๆไปเจอคุณหมอแล้วน้องก็หลังจากนั้นน้องก็ดำเนินการเองเรียบร้อย
ครับผม
คือแต้วต้องบอกว่า
เออ
เอ่อก่อนที่แต้วจะเจอพี่น้ำหวานนะแต้วออกกำลังกายแต้วเลือกทานอาหารที่ดีที่คิดว่ามันจะช่วยทำให้รูปร่างเราดีไม่แบบมีไขมันส่วนเกินอยู่แล้วแต่พี่เอกกี้ใช่ไหมคะมันก็ต้องมี
อืม ครับ
supplement ในการแบบทำให้เขาเรียกว่าอะไรอะกระจัดกระจัดเอ่อพวกไขมันส่วนเกินที่ผู้หญิงจะแบบ
ไขมันส่วนเกิน
concern ไม่ว่าจะแบบต้นขาหรืออะไรเงี้ยบางทีออกกำลังกายเท่าไหร่ก็ไม่ออก แต่ว่าพวกนั้นเนี่ยก็จะมีแบบสารที่ไม่ใช่ธรรมชาติ เราก็เลยเหมือนแบบเกิดคำถามกับตัวเองว่า ถ้าเราจะต้องเอ่อ maintain ตัวเองไปแบบนี้ต่อไปอ่ะเราอยากจะหาอะไรที่มันตอบโจทย์ในการที่แบบมีสิ่งที่เป็นธรรมชาติทานได้เรื่อยๆแล้วไม่เป็นไม่เป็นอันตรายปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยไหมก็ก็เลยเริ่มต้นทำสิ่งนี้ขึ้นมา
ครับ ครับผมนะฮะแล้ววันนี้เนี่ยดรฟิลิปเนี่ยก็ได้ส่งคลิปมานะฮะพูดถึงพวกเราด้วยนะฮะอ่ะเดี๋ยวขอดูคลิปหน่อยเนาะเชิญครับ
ค่ะ
Hi, my friend from Thailand, and hi, Pasi. So I'm Doctor Philippe David from London and Paris. And I'd just like to say, Pasi, thank you very much for bringing the market Build Me. Build Me is composed with seven major ingredients, including chitosan, linoleic acid, citrus, and all those components are really well known to manage better your appetite, reduce the fat absorption, tone your body, uh, improve the metabolism of the saturated fat, which are very bad for our organ. In fact, these simple uh, supplements help our body to stay healthy into this difficult time for all of us. Please do not hesitate. These products Build Me has got all the major ingredients essential for our body to stay healthy. Kampuka, merci. Thank you.
เราแปลหน่อยไหมฮะ <laughs> ฉันแปลให้นะฮะก็คือตามที่ดรฟิลิปได้พูดเลยนะครับบอกว่าก็ขอบคุณคุณน้ำหวานที่นำเอา Build Me เนี่ยมาสู่ตลาดในประเทศไทย แล้วก็บอกว่า Build Me เนี่ยฮะประกอบไปด้วยส่วนผสมหลัก เจ็ด ตัวนะฮะรวมไปถึงไคโตซานนะฮะกรดไลโนอิกนะฮะแล้วก็สารสกัดของเปลือกส้มนะครับและส่วนผสมจากธรรมชาติตัวอื่นๆที่ช่วยในเรื่องของการควบคุมความหิวนะฮะลดการดูดซึมของไขมันกระชับสัดส่วนนะครับเพิ่มการเผาผลาญไขมันอิ่มตัวนะครับไขมันที่ส่งผลเสียต่ออวัยวะภายในร่างกาย สารสกัดง่ายๆเหล่านี้นะฮะจะช่วยบำรุงสุขภาพร่างกายเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะในเวลาที่ยากลำบากเช่นนี้ Build Me มีส่วนผสมสำคัญที่จำเป็นต่อการรักษาสุขภาพของร่างกายคุณนะฮะ ฉันคิดเงินเพิ่มได้ไหม
แปลได้รวดเร็วมากเลยค่ะ
ไปตามนี้เลยฮะจริงๆอยากให้คุณปีเตอร์นะฮะแปลให้แต่ว่าเกรงใจค่ะเพราะว่าคุณปีเตอร์มาฟรีตรงนี้ฮะ
ต่อเลยค่ะ
น้องมิวค่ะน้องมิวเพิ่มส่วนผสมเข้าไปอีกขอเพิ่มอีกได้ไหมคะขอเพิ่ม
เหรอฮะ น้องมิวไปขอเพิ่มอีกเหรอฮะ
ใช่ค่ะขอเพิ่มตลอด
น้องมิวขออะไรเพิ่มอีกลูก
อย่างอันเนี้ยค่ะอย่าง Build Me ค่ะมีส่วนผสมหลักๆอยู่เจ็ดอย่างเนาะ
ใช่
ใช่
ก็เป็นธรรมชาติทั้งหมด
ก็จะมี ใช่ซึ่งมาจากธรรมชาติทั้งหมดเพราะอย่างที่บอกว่าเราห่วงเรื่องความปลอดภัยมากที่สุดเลย
เนาะ
เนาะเออก็อย่างแรกนะคะก็จะมีเห็ดแชมปิญองจากฝรั่งเศสที่ได้พูดไปแล้วเห็ดแชมปิญองเนี่ยก็จะช่วยลดคอเลสเตอรอลแล้วก็ช่วยเอ่อลดการสะสมของไขมันค่ะ
ครับ ฮะ
แล้วก็มีเอ่อไคโตซานไคโตซานนี่ก็จะช่วยลดการดูดซึมของไขมัน
ไคโตซาน
ครับ
ใช่ช่วยบล็อกไขมันแล้ว
ที่สะสมในร่างกายเรา
ช่วยบอกไขมัน
ช่วยทำให้อิ่มด้วย
อ่า
ใช่ แล้วก็มีเอ่อ garcinia garcinia ก็จะเป็น ส้มแขกมาจากส้มแขกค่ะซึ่งอันเนี้ยก็จะช่วยลดการสะสมของแป้งแล้วก็ไม่ให้แป้งเนี่ยกลายเป็นน้ำตาลเพราะน้ำตาลเนี่ยคือส่วนที่แบบทำให้แบบ
ครับ
เรามีเนื้อตามจุดต่างๆ
ใช
เออ
ตัวนี้ก็จะมาช่วย
่ แล้วก็มีเออใช่แล้วก็มี
ไม่น้ำตาล
มี citrus extract นะคะมีสารสกัดจากพริก
ครับ
พวกนี้ก็จะช่วยแบบว่าเออดักจับไขมัน
อืม
แล้วก็ลดเอ่อแคลอรี่ที่ไม่จำเป็นค่ะแล้วก็ยังมีกระชายดำอันนี้เนี่ยจะช่วยแบบเพิ่มอัตราการเมตาบอลิซึมให้กับร่างกาย
อ่าฮะ
ก็คือจะ burn ทั้งไขมันแล้วก็แป้งเลย
ครับ
แล้วอันที่สามคือกรด linoleic acid อันนั้นก็ยิ่งเป็นตัวสำคัญเลย ก็คือจะเผาผลาญไขมันอิ่มตัว
อืม
แล้วก็จะเป็นตัวช่วยที่ดีมากในการกระชับสัดส่วน ก็นี่คือเจ็ดอย่าง
เจ็ดอย่างเลยแล้วการรับรองล่ะเออมาตรฐานการรับรอง
ของเราเนี่ยทุกตัวของเรามีอย.แน่นอนค่ะ
ครับ
น้องๆนี่มีตัวเตรียมตัวต่อไปแล้วนะคะของน้องๆเนี่ย
เตรียมตัวต่อไปแล้วเตรียมผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปแล้ว
ใช่ เพราะเพราะว่า
เลิศเนอะ
มันต้องมีตามมาค่ะพี่เอกกี้เพราะว่าผลิตภัณฑ์แต่ละตัวเนี่ยมันมีประสบการณ์ตลอดมา
ใช่ ครับ
แล้วก็น้องๆเห็นไหมคะน้องหวานไม่ต้องพูดอะไรเลยความรู้แน่นมาก
แน่นมากเราทานกันยังไง ทานวันหนึ่ง
วันละสองเม็ดค่ะ
ครับผม
ก่อนมื้ออาหาร
ก่อนมื้ออาหารเลย
ใช่
สมมติว่าตอนเย็นเราเราคิดว่าเราจะไปทานมื้อหนักๆเลยเราก็ทานไว้ก่อน
ใช่ ก็ทานก่อนสักสิบห้านาทีอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะแล้วก็
ฮะ
ทานอาหารได้ตามปกติ
ปกติเลยราคากล่องละเท่าไหร่คะ
กล่องละเท่าไหร่คะ
ตอนนี้เป็นราคาโปรโมชั่นนะคะหนึ่งกล่อง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
ครับ
ถ้าซื้อ ห้ากล่อง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แต่ถ้าซื้อ สิบ กล่องกล่องละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
อ๋อก็คือถ้าซื้อเยอะ
ก็ราคายิ่งลดลง
อันนี้ ราคาก็ลดลงแน่นอน
เพราะว่าปกติเราจะแนะนำทานต่อเนื่อง เพราะสินค้าของเราเนี่ยเป็นมาจากธรรมชาติ
ครับ
ไม่ไม่เหมือนยาที่ทานปุ๊บเห็นผลปั๊บอะไรอย่างเงี้ย พอธรรมชาติเนี่ยต้องอดใจนิดนึงแต่แต่ก็คือเห็นผล
เราจะเริ่มทานได้ตั้งแต่อายุตั้งแต่เท่าไหร่ครับ
ความจริงเนี่ยของเรามาจากธรรมชาตินะคะพี่เอกกี้เขาไม่ได้ไม่ได้กำหนดไว้เพราะว่ามันก็เหมือนกับแค่การการสกัดออกมาเหมือนสกัดผักสกัดผลไม้หรือสกัดเปลือกกุ้ง
อืม ครับ
มาที่จะเป็นอาหารไม่ได้เป็นยาค่ะ
ค่ะ
อ่ะนะแล้วผู้ชายทานได้ไหมผู้ชายทานได้ไหม
ได้สิคะ
แน่นอน
ผู้ชายแฟนๆของเราทานได้ไหม
แน่นอน ถ้าถ้าผู้ชายมี fat และอยากเอาออกก็สามารถทานได้ทานได้
พี่ต้าทานได้ไหมคะพี่ต้า
ผู้ชาย
ไหมคะ
ผู้ชายมี fat ก็คือทานได้เอาออกทานได้
ทานได้ ใช่
ส่วนมากผู้ชายก็จะมี fat ตรงไหนอ่ะ
คุณปีเตอร์เขามี
เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีแล้วมากเลยอะ
แล้ว
นะฮะอ่ะทีนี้เราได้เห็นไวรัลคลิปต่างๆแล้วในการโปรโมทนะฮะคลิปออนไลน์ต่างๆจริงๆแล้วมีการถ่ายภาพ
ค่ะ
photo shooting ด้วย
ใช่ค่ะก็เราตั้งใจที่จะทำ marketing ออนไลน์ค่ะแล้วเราก็อยากจะเราไปถ่ายโฆษณาไวเออวิดีโอออนไลน์อันนั้นที่เสม็ดเนาะเราก็อยากจะเก็บภาพสวยๆด้วยก็เลยให้พี่จอร์จธาดาไป
อ่ะ โน้สวยมาก
ตามไปถ่าย
ถ่ายให้ใช่
ครับ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้เราจะแอบมาให้ดูหน่อยนะครับฝีมือของพี่จอชธาดานะฮะอ่ะไปดูกันนะครับ
ค่ะ
สามารถอธิบายไปด้วยได้นะน้องแต้วแล้วก็น้องมิว
ได้เลยก็อันเนี้ยเราเป็นการทำงานที่เราถ่ายทั้งในสตูดิโอค่ะแล้วก็ที่ทะเลด้วย
อ๋อ ครับ
บรรยากาศเป็นไงบ้างคะมิว
โอ้ยสนุกแต่ว่าทำไมรู้ไหมคะฝนจะตกตอนเย็น <laughs> แล้วเราก็รีบถ่ายกันแบบสุดๆเลยอะแต่บรรยากาศแบบสนุกมากเลยค่ะ
แล้วทำยังไงอะลูก นี่
นี
โอ้ย
่
เซ็กซี่
ก็จะแสดงคือในไวรัลเนี่ยค่ะก็จะแสดงให้ถึงไลฟ์สไตล์แต่ละคนอย่างพี่แต้วก็จะเป็นแบบสายแบบกีฬาเวลาไปทะเลก็
ครับ
ทำ activity
จะเล่นแบบ เออทำ activity อย่างมิวก็จะแบบชอบ chill นั่ง chill อยู่ริมชายหาดนั่งกินนู่นกินนี่อะไรแบบ
แล้วสนิทกันอยู่แล้วอะเนอะ
ใช่
เวลาถ่ายภาพก็สบายชิล
ใช่ค่ะ
ใช่ถ่ายเร็วนะคะวันนั้นเลิกเร็ว
มีการบอกไหมเธอทำท่านี้สิฉันทำท่านี้
มีมีนัดกันด้วยแบบเดี๋ยวยิ้มเดี๋ยวยิ้มเดี๋ยวไม่ยิ้มแต่รูปออกมาก็คือไม่ตรงกับที่นัดเลย
เอาเหรอ อ้าว ไม่ออกที่นะก็คือ
ใช่ค่ะแต่ว่าก็บรรยากาศทั้งหมดก็สนุกดี
นี่มีการโชว์เอวด้วยนะฮะเพราะว่าบิวตี้เนี่ยต้องบอกว่าถ้าได้ทานเนี่ยเรามีเอวเลย
เรามีเอว ใช่ค่ะ
จะเป็นพรีเซนเตอร์ได้จ้ะฉันมีเอว นี่คือภาพจาก พี่จอร์จชาดาที่ถ่ายให้
พี่จอร์จธาดาถูกต้องค่ะ
นะครับอ่ะวันนี้เรายังมีอีกหนึ่งเบื้องหลังเป็นการถ่ายทำรวมๆเบื้องหลังต่างๆที่เราตัดคลิปมาให้ชมกัน
ค่ะ ค่ะ
ไปชมกันครับ
ได้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
ประมาณนี้ เป็นแบบ Exclusive ตัดมาให้ได้ชมกัน
ใช่ก็ต้องบอกว่า